สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมคนเล่คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเทรดให้พี่ๆดูแล้วกันว่าหลักการเทรดที่ดี พี่ๆต้องเทรดยังไงบ้างนะครับ ส่วนวันนี้ครับผมอยู่ในคู่ อี จี นะครับผมนะฮะโอเค วันนี้ผมมาด้วยงบ สามพันสี่ร้อยเจ็ด เหรียญนะครับโอเค เดี๋ยวออเดอร์แรกครับ ผมขอใส่ไปลงที่ต่ำก่อนเลยนะครับผมนะฮะ เหมือนตอนนี้ครับ มันจะกลับมาเป็นเทรนขาลงนะครับ อืม แต่ทำไมถึงมันจะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกราฟนะครับ โอเค ซึ่งขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้หลายคลิปนะครับ ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ครับตัวผมก็กำลังจะหายโควิดแล้วนะครับ ก็อาจจะพูดแบบเสียงไม่ค่อยดีบ้างนะฮะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ตอนนี้ร่างกายกำลังดีขึ้นแล้วเนาะ ก็ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันอยู่นะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปให้พี่ๆดูแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เนาะ ไปออกไปข้างนอกก็อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์นะครับ เพราะหลังๆมาผมพูดจริงว่าผมไม่ค่อยได้ล้างเลยนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้แอลกอฮอล์เลยฮะ ก็ติดมานะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีในการที่มีของดีแต่เราไม่ใช้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เรามาเข้าถึงเรื่องการเทรดต่อดีกว่านะฮะ เหมือนไม้นี้ฮะ เรากำลังจะเสียนะฮะ เหมือนไม้นี้กำลังจะเสีย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ เราเสียไปร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ เรายังมีทุนอีกนะฮะ เราสามารถทำการต่อยอดนะครับ หรือการทบไม้ของเราไปได้นะฮะ โอเค ผมขอดูจังหวะกราฟก่อนนะครับ เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอปรับเป็นสองร้อยเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ อืม ขอดูกราฟสักครู่นะฮะ เหมือนตอนนี้ครับ มันจะมาเป็น อืม โอเค ผมใส่ต่ำไปเลยดีกว่านะฮะ เราสามารถรอจังหวะได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องลงแบบตลอดตลอดนะครับ เหมือนที่ผมได้สอนไปทุกๆคลิปเลยนะฮะ พี่ๆต้องใจเย็นนะครับ ถ้าพี่ๆใจร้อนนะฮะ ถ้าเล่นแบบพนันนะครับ ยังไงพี่ๆก็หมดตัวนะฮะ แต่สมมติถ้าพี่วิเคราะห์กราฟ ทำตามเทคนิคที่ทางผมบอกนะฮะ หรือทางโค้ชในกลุ่มบอกนะ พี่ๆก็สามารถทำกำไรได้นะฮะ โอเค ลงมาสวยนะครับ โอเค ไม้นี้เรากำไรไปแล้วนะจ๊ะ ไม้นี้กำไรไปแล้วนะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม เดี๋ยวขอดูวิเคราะห์กราฟก่อนนะครับ โอเคผมใส่ต่ำไปเลยดีกว่านะฮะ เหมือนกราฟมันจะย่อลงนะฮะ มันอยู่ใน sideway อยู่นะครับ ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงฮะ ยังอยู่ในกรอบเนาะ นะฮะ เราต้องค่อยๆเล่นนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะ เปิดเพลงฟังไปสบายๆนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะอะไรมากมายนะครับ แต่คือต้องคิดด้วยนะฮะ เพราะสมมติถ้าเราลงแบบผิดวิธีครับ เหมือนที่ผมบอกตลอดว่าพี่ๆมีโอกาสขาดทุนได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับผม นะ อืม แปด ลงมาอีก ลงมาอย่าเพิ่งขึ้น อือหือ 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 ถือว่ากราฟยังไม่ค่อยเต็มใจนะครับ กราฟมันไม่ได้ตาม pattern เท่าไหร่นะฮะ เราต้องสังเกต เราต้องใจเย็นๆดีนะครับ ถ้าสมมุติถ้าใครอยากได้เทคนิคการเทรด ไอ คิว อ่า ไอ เอ็น Option นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาหาผมด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือได้เลยนะฮะ ถ้าพี่ๆดูในคอมก็สามารถหยิบโทรศัพท์มาสแกนได้เลย แต่สมมติถ้าพี่ๆดูในโทรศัพท์ก็เอาแคปอะครับ แคปไว้ฮะ หรือง่ายๆคือดูคอมเมนต์นะฮะ ใต้คอมเมนต์ผมมีไลน์ทิ้งให้อยู่แล้วนะฮะ ก็สามารถแอดไลน์แอดไลน์มันได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเค อ่า ตอนนี้เราใส่ต่ำมาเลยนะฮะ อืม สิบเจ็ด หก ห้า ลงมา ลงมาหน่อย ลงมาอีกสิ เออ อื้อหือ ขึ้นอีก ลงมา สวย สวย สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับผมนะฮะ โอเคนะครับ เรากำไรอีกแล้วนะฮะ สังเกตว่า ตอนแรกขาดทุน ก่อนหน้านั้นกำไร แล้วก็กลับมาขาดทุน แล้วก็กำไรนะฮะ แต่ทำไมถึงผมยังได้กำไรอยู่ เพราะว่าใช้วิธีการ mm พอต นะครับผมนะฮะ เราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆเล่นนะฮะ ค่อยๆเทรดนะฮะ เทรดแบบมีสตินะฮะ ถ้าเรามีสตางค์แต่ไม่มีสติ สุดท้ายสตางค์ก็จะหมดอยู่ดีนะฮะ โอเค แป๊บนึงนะครับ อืม เหมือนจะเป็น โอเค ผมใส่ขึ้นเลยดีกว่า แล้วก็ double ไปเลยฮะ คูณสองไปเลยนะ คูณสองไปเลย คูณสองไปเลย โอเค ขึ้นไปฮะ อือหือ ขึ้น โอ โอเค สวยอยู่ สวยอยู่ อย่าลงมาก็พอ ขออย่างเดียว อย่าลงมาก็พอ สวยอยู่นะฮะ โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าสมมติถ้า มีอะไรแบบ ผิดตรงไหนขัดข้องตรงไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถ inbox มาหาผมผมจะได้ปรับปรุงนะฮะในการพูดหรือในเรื่องต่างๆนะฮะ เสียง sound ดังไปไหมเอฟเฟกต์ดังไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาบอกได้นะฮะคอมเมนต์ติเตียนกันได้นะครับผมผมไม่ว่านะฮะแต่ก็อย่าด่าผมแรงเกินไปนะครับผมก็เสียใจเหมือนกันนะฮะโอเคขึ้นไปอีกโอ้โหอย่าลงมาสิ อย่าลงมาอย่า อย่าโอ้โหลงยาวเลย ลงยาวเลย อือหืออือหือ นี่ถือว่ากราฟค่อนข้างเทรดยากอยู่ครับเนี่ย กราฟเทรดยากนะครับเนี่ย ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวิงนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าสมมติถ้าอยากเล่นตอนคือแนะนำอะตอนเช้าอะจะค่อนข้างที่จะนิ่งกว่านะฮะเพราะช่วงตอนเนี้ยแรงซื้อแรงขายมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับช่วงตอนตั้งแต่เที่ยงยันยันดึกนะครับก่อนตลาดปิดนะฮะค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค อ่ะเมื่อกี้ไม่เป็นไรตอนนี้ผมขอใส่ไป ห้าร้อยแล้วกันนะฮะ โอเคผมขอ รอจังหวะนึง โอเคตามไป double double up ไปเลยนะครับ double up ไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ลงมา ลงมาสวยอย่างนี้ก่อนไม่ต้องขึ้น ลงมาอย่างนี้แหละ นะสิบเก้า สิบแปด เจ็ดลงมานะครับ หก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมเอ้า เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ อืม โอเคเมื่อกี้เราได้นะฮะถือว่าวินอยู่นะฮะโอ้โหตกใจเลยนะอยู่ดีแม่งแบบเห็นไหมฮะวิสุดท้ายแล้วนี่ครับอยู่ดีเกือบทำให้เราขาดทุนได้เลยนะฮะ เห็นไหมจากแบบเขียวๆอยู่ดีวิสุดท้ายครับเนี่ยพี่ก็เข้าใจในในแรงการซื้อการขายของตลาด option ด้วยนะฮะ นะเพราะ คือกราฟเนี่ยมันอิงมาจากตลาดโลกนะครับผมนะฮะกราฟเหมือนกันทุกที่นะครับใครที่เทรด Forex อยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าเวลาแบบ จะ ที พี หรือ เอส แอล เอ้ยจะ ที พี อย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็สามารถลงมาแตะ เอส แอล ได้เหมือนกันนะฮะแต่ของ option นะพี่ๆสามารถทำกำไรได้หนึ่งนาทีได้เลยนะฮะ โอเค ขึ้นมาอีกเนี่ยไปกี่ เนี่ย ขึ้นมาอีก สวยครับ เนาะก็ อ่าเหมือนที่บอกครับถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับด้านล่างนะฮะหรือถ้าใครอยากเปิดบัญชี option นะครับ อินออปชั่น นะครับพี่ๆก็สามารถ คือ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ผมสอนสมัครได้เลยนะฮะมีสอนทุกอย่างแล้วนะครับสามารถกลับมากลับไปย้อนดูคลิปหลังๆได้เลยนะครับผม นะครับ อืม ผมเชื่อว่า ไม้นี้เราต้องกำไรนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ เชื่ออย่างนั้นนะครับผม หก ห้า สี่ สาม สิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สองหนึ่งโอเคครับผมวินแล้วนะฮะวินแล้วนะครับ วินแล้วนะฮะ จากตอนแรกครับทุนเรา สามพัน กว่าเหรียญนะฮะตอนนี้เราบวกมาเป็น สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า เหรียญแล้วนะครับกำไรก็ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับก็คูณสามสิบสามไปดูฮะก็ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ โอเคครับก็วันนี้ผมมาเทรดให้ดูแล้วว่าการที่กราฟยาก คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณใช้เทคนิคนะฮะที่ผมสอนไปนะฮะ โอเคสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วถ้า ผมพูดอะไรไปแบบไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะครับผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับแต่ ผมก็อยากมาแชร์เทคนิคให้พี่ๆดูแล้วกันเนาะ ก็ขออภัยด้วยครับถ้า พูดอะไรแบบติดๆขัดๆบ้างนะฮะก็อย่ารอผมหายวันนี้ผมน่าจะกลับมาเป็นปกติ เหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้ก็มีน้ำมูกนะฮะก็ขออภัยด้วยจริงนะฮะสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ